ก็สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมีพระพิมพ์นะครับวัดราชบูรณะเนาะอีกหนึ่งพิมพ์นะครับมาแนะนำกัน องค์นี้เป็นเขาเรียกว่าพระนะครับซุ้มชินราชนะครับนะ กรุวัดราชบูรณะนะครับเนาะสาเหตุที่มาเขาเรียกว่า ซุ้มชินราชเนี่ยก็เพราะว่า ลักษณะนะครับเนาะซุ้มนะครับนี่มี คล้ายๆซุ้มของพระพุทธชินราชนะครับ จริงๆก็เป็นพระพุทธรูปนะครับปางมารวิชัยนะครับนะ นั่งบนฐานนะครับเนาะแล้วก็ข้างบนนี้อาจจะเป็นปกโพนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นฉัตรเนาะขึ้นมาข้างบนนะครับนะ องค์นี้มีเป็นพระที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับนะ นี่สามารถห้อยได้ ก็ ประมาณพระสมเด็จอะไรประมาณนั้นนะครับแต่จะบางกว่าเนาะ นี่ องค์นี้เลี่ยมเก่าโบราณมาเลยนะครับ สังเกตว่าเทคนิคการเลี่ยมของเขาเนี่ยจะเป็นการ ใช้พลาสติกเนาะลองนี่ ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ องค์นี้เป็นหลังรากผักชีนะครับเนาะอันนี้เป็นรากผักชีนะครับเป็นเส้นเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูอีกทีนะครับเนาะอันนี้เป็นปานดำเนาะนี่ จริงๆก็เป็นกระบวนการการเกิดสนิมของโลหะนั่นแหละครับ ก็ดูให้เป็น มีชีวิตดูให้มีชีวิตเข้าไว้เนาะเดี๋ยวผมจะดูลงกล้องให้ดูรายละเอียดนะครับเนาะ องค์นี้จะลงกล้องยากนิดนึงนะครับเนาะเพราะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับ ผมก็พยายามนะครับนี่ อันนี้เป็นปานดำนะครับนี่ขึ้นเนาะ ผิวพรรณก็ยังขาวนะครับ องค์นี้ก็สร้างโดยการเทคนิคการเทหล่อนะครับ นี่ เห็นไหมครับจะมีเห็นเป็นช่อเนาะนี่เล็กๆตรงนี้นะครับ ก็ลงกล้องค่อนข้างยากเดี๋ยวผมลงดูข้างหลังเนาะ ข้างหลังก็เป็นรากผักชีนะครับนี่ เป็นเส้นเป็นเส้นนะตรงนี้เป็น เดี๋ยวไม่ นะครับนี่นะครับ รากผักชีเนาะ อันนี้ก็ให้ชมกันคร่าวๆนะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นการเทช่อนะครับขององค์พระนี่ครับ เห็นนะครับจะเป็น ก้านช่อขึ้นมานิดนึงครับตรงนี้ เนาะแล้วก็ เดี๋ยวดูองค์นี้ก่อนนะครับข้างบนนะเดี๋ยวสภาพนะเห็นไหมครับ ตรงเสายังไม่หักนะครับเห็นไหมครับ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ แต่บริเวณด้านหลังนี่อาจจะผุนิดนึงนะครับ นี่ จริงๆก็ไม่ใช่ปัญหานะครับพิมพ์เนี้ย จะมีทั้ง เทเป็นกลมๆเลยหรือว่าเทเป็น ก้านขึ้นมาก็มีเนาะก็แล้วแต่ว่าผู้สร้างเขาจะจินตนาการในการสร้างยังไงนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็แนะนำกันประมาณนี้นะครับเนาะของพระพิมพ์วัดราชบูรณะนะครับ องค์นี้ก็พระ ซุ้มสินราชชินราชนะครับเนาะ หากพี่ๆท่านใดชอบหรือสนใจก็ add Line นะครับมาขอรูปภาพ เพิ่มเติมหรือโทรคุยกับผมได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ